นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูรูพญาบึ้งของตายายนะคะ รูนี้ก็เป็นรูตายายพญาบึ้งกันนะคะท่านผู้ชมรูนี้จะใหญ่กว่ารูอื่นๆนะคะ ซึ่งก็เคยขอมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับรูนี้นะคะ เคยขอช่วงนั้นที่ได้948ออกบนล่างนะคะแล้วก็61ก็ออกนะคะแล้วก็03ก็ออกนะคะท่านผู้ชม คุณยายอยากจะให้แอดมาขอในรูนี้นะคะ คุณยายบอกว่าคืนนี้จะพามาขอใหม่นะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่ารูหน้าบ้านก็ ลูกของ ตายายพญาบึ้งก็ไม่นำตัวเลขขึ้นมาให้นะคะก็เลยอยากจะมาขอกับ ตายายพญาบึ้งกันนะคะ รูใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม โอ้จะเห็นอะไรขาวๆเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมรอติดตามไว้เลยนะคะแอดจะขอกับคุณยายในคืนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า ของลูกตายายก็ ไม่นำตัวเลขขึ้นมาให้นะคะเดี๋ยวรอดูอีกคืนหนึ่งนะคะว่าลูกของตายายจะนำตัวเลขขึ้นมาให้หรือไม่นะคะ ถ้าไม่เห็นก็จะมาขอกับตายายพญาบึ้งเลยค่ะ เพราะว่าท่านก็ เคยให้โชคมาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะก็เลยอยากจะมาขอกับท่าน ไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งแล้วนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็ตรงกับวันพระใหญ่นะคะ ขึ้น15ค่ำเดือน4นะคะท่านผู้ชมคะ ก็มาทำตามสัญญาแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาลุ้นตัวเลขพญาบึ้งด้วยกันนะคะว่าคืนนี้พญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ วันนี้ก็จะเปลี่ยนรูใหม่นะคะท่านผู้ชม เพราะว่า งวดที่ผ่านมารูที่ของวดก่อนก็ไม่เข้านะคะก็เลยอยากจะเปลี่ยนรูใหม่งวดแรกนะคะ จะแม่นหรือไม่แม่นต้องรอลุ้นกันในวันที่1 มีนาคมนี้นะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะคะที่ให้กำลังใจแอดเสมอมานะคะขอบพระคุณค่ะ
ไปตูเด้อตาเอ้ยตาหมูตรองไว้นะมาช่วยอย่างพี่มุนเสียดลุงโน้ยำโซ่ เอากันลังนังเพิ่มันแขนบาแขนตึกเตงนี่หมูตรองไว้ตาเอาหมูใบตู้เด้อไม่หมูเจนหมูตู้ คุณเจ้าส้มตา សូមយកបីតួ តាបុត្ររាមតាអ្នកតាចាស់ទីทางអ្នកតាមចាត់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 ទឹកចាត់ដីអ្នកហើយសូមយកបីតួដូចតា
ทนเบิกไอ้นี่อ๋อ
เอ๊ะ ด้วยดัง
ค่ะหย่อนตัวเลขเลยค่ะคุณยาย
เชิญคุณรัวลิอันเชิญ
ส่งไอ้ตัวละ
มันกระหุ่มกีกิน
เห็นไหมคะคุณยาย
เดี๋ยวมันเบิกเลยเบิกรถหน่อยอ๋อ
เปิดแล้ว
ปี
นี่นะคะท่านผู้ชมคะคุณยายก็กำลังหย่อนตัวเลขลงไปในรูนะคะ แอดก็จะเขียน0 ถึง 9เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม มองเห็นไหมคะคุณยาย
รามคืนรวนเอง
จ้ะ
มันเฮ้ยนุ คนรอกเดือตาใบตูเด้อ เมื่อคุณเจ้าผู้นั้นว่าโน่น จงบ้านตึงมัตกอตาใบบือลึกมาบอสเลง เมื่อคุณเจ้าอันเซียนจกกีละ โบ
นี่นะคะท่านผู้ชมแอดจะให้ท่านผู้ชมดูรูพญาบึ้งแบบใกล้ๆนะคะ
คุณออกคนเดียวตา จับเคลื่อนไอ้เนี่ยกีรุ่นเด็กเบอร์หมูหรือใบตู
คุณยายก็หย่อนตัวเลขลงไปเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะรอลุ้นตัวเลขนะคะว่าคืนนี้พญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะ
ให้มา3ตัวด้วยนะ
ขอ3ตัวเนาะยายเนาะ
จ้า
จ้า นี่นะคะท่านผู้ชมคะแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขจากพญาบึ้งนะคะ ซึ่งเมื่อคืนแอดกับคุณยายก็ทำพิธีขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนแอดก็ รอนานจนกว่าจะถึงเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งค่ะท่านผู้ชม พญาบึ้งก็ไม่นำตัวเลขขึ้นมาให้นะคะ คุณยายก็บอกให้แอดกลับบ้านไปนอนก่อนนะคะท่านผู้ชมคะแอดก็เลยกลับบ้านค่ะเพราะว่า รอจนกว่าเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งค่ะท่านผู้ชม พญาบึ้งก็ยังไม่นำตัวเลขขึ้นมาให้นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะว่าพญาบึ้งจะ คาบตัวเลข ขึ้นมาให้หรือยังนะคะ ก็รูใหม่นะคะท่านผู้ชมก็จะอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมก็ พญาบึ้งก็จะปิดปากรูเอาไว้คืนแล้วนะคะ เมื่อคืนก็เห็นตัวพญาบึ้งอยู่นะคะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าพอ เช้ามาก็ไม่เห็นตัวเลขสักใบเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนที่มานั่งขอกับคุณยายนะคะแล้วก็ ประมาณเกือบ3 ทุ่มนะคะท่านผู้ชม พญาบึ้งก็เปิดตัวเลขให้นะคะ <coughs> พญาบึ้งก็เปิดตัวเลขให้นะคะแต่ว่าตัวเลขจะอยู่ในรูค่ะท่านผู้ชมเขาเปิดให้เห็น ตัวเลขเลยค่ะจะเป็นเลข0ใบเดียวนะคะท่านผู้ชม เมื่อคืนพญาบึ้งให้เห็นเลข0ใบเดียวค่ะ แต่ว่าเขาไม่คาบขึ้นมาให้นะคะท่านผู้ชม แอดคิดว่าหลักศูนย์ยังอยู่นะคะท่านผู้ชมน่าจะยังอยู่นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลอง จับคู่ใส่นะคะว่าจะชอบศูนย์อะไรนะคะแต่ที่แน่ๆน่าจะมีหลักศูนย์มาแน่นอนค่ะท่านผู้ชม เขาให้เห็นเลขศูนย์ตัวเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะคะ เขาจะนำกลับไปคืนแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณยายบอกว่า เดี๋ยวคืนนี้จะพาแอดขอใหม่นะคะขอจาก รูใหญ่ค่ะท่านผู้ชมรูที่เคยได้โชคนะคะ รูตายายพญาบึ้ง นะคะท่านผู้ชมก็จะ เป็นรูที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะท่านผู้ชมคะเคยขอ โชคขอลาภได้มาแล้วหลายงวดนะคะ เพราะว่า รูใหม่งวดแรกรูนี้ก็ไม่ขึ้นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมให้เลขศูนย์ตัวเดียวค่ะ คุณยายก็เลยอยากจะขอใหม่ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมรอติดตาม ไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวเลขพญาบึ้งตายายนะคะคืนนี้แอดกับคุณยายก็จะขอใหม่อีกรอบนะคะ เพราะว่ารูนี้ก็ให้เลขศูนย์ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมที่แน่ๆก็น่าจะมีเลขศูนย์ยังมานะคะ แอดคิดว่าเลขศูนย์จะมาอีกแน่นอนค่ะ หรือว่าท่านใดที่ชอบเลขวิ่งก็วิ่งศูนย์ได้เลยค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่เราจะ ชอบหรือไม่ชอบนะคะก็ให้พิจารณาดูนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ พญาบึ้งก็ยังอยู่นะคะท่านผู้ชมไม่ได้ไปไหนนะคะแต่ว่าเขาไม่คาบตัวเลขขึ้นมาให้ค่ะ ก็บางทีก็ต้องรอดูอีกคืนนี้คืนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าคืนนี้เขาจะคาบตัวเลขขึ้นมาให้ อีกก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม ต้องรอดูอีกคืนนี้นะคะ ถ้าคืนนี้เขาไม่คาบมาแอดกับคุณยายก็จะ เปลี่ยนรูใหม่นะคะก็จะขอกับ รูใหม่กับตายายพญาบึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะแอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง Channel ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ ก็เลขศูนย์ยังมาค่ะท่านผู้ชม ปากรูก็น่าจะเป็นเลขศูนย์นะคะแล้วก็ เลขศูนย์ที่แอดเขียน ใส่ลงไปข้างในรูนะคะพญาบึ้งเปิดให้เห็นจะๆค่ะ00ไม่รู้จะมาไม่มานะคะท่านผู้ชม02ตัวก็ อาจจะมาก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมคะแต่ที่แน่ๆก็ชอบเลขศูนย์แล้วก็ถ้าเราชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นใส่เลยนะคะท่านผู้ชม เหมือน40 50 60ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราติดตามอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะขอกับคุณยายในคืนนี้นะคะ เผื่อว่าท่านจะให้นะคะท่านผู้ชม ค่ะแอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ